นี่น้ำฝนคืนนี้อย่าลืมโทรหาเขาด้วยนะ เขาจะรอรับสายนะ ได้เลยพอสเดี๋ยวเขาโทรหาตอนดึกๆนะ พ่อเขาซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่แล้วอะใช้งานดีมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาโทรหาตอนกลางคืนนะ แล้วเธอจะคุยดึกพ่อเธอจะว่าอีกหรือเปล่าอะเดี๋ยวพ่อเธอก็มาบ่นอีก ไม่บ่นหรอก พ่อไม่ได้ยินเสียงเราหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราโทรหาตอนดึกๆนะ งั้นกลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วด้วย เดี๋ยวพ่อเธอจะเป็นห่วง โอเคเลย งั้นไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวตอนดึกๆโทรหา ที่สวนสาธารณะมีตู้โทรศัพท์ยุค 90 แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยอะยังมีอีกเหรอเนี่ย มองอะไรอะน้ำฝน รีบกลับบ้านกันเถอะเย็นแล้วนะ โทรหาพอสดีกว่า วันนี้จะคุยให้ดึกๆเลย เอ๊ะ ทำไมหน้าจอขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ย นี่โทรศัพท์ที่พ่อซื้อให้มา มันเป็นอะไรเนี่ย หน้าจอค้างกดอะไรไม่ได้เลยอะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราทำตกบันไดแน่เลย เฮ้ย หน้าจอค้างแบบนี้เราจะคุยกับพอสยังไงอะโอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย คืนนี้ต้องไม่ได้คุยกับพอสแน่ๆเลยอะทำยังไงดีล่ะ แล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วจะทำยังไงได้อะยังซ่อมตอนนี้ไม่ได้หรอก อ๋อ นึกออกแล้ว ที่สวนสาธารณะมีตู้โทรศัพท์อยู่นี่นา งั้นเราก็ไปกดตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญแล้วก็โทรดีกว่า ตอนนี้ดึกแล้วด้วยอะพ่อก็น่าจะหลับแล้ว ไม่น่าจะรู้หรอกว่าเราเนี่ยออกจากบ้านตอนดึกเฮ้ยบรรยากาศมืดจริงๆเลยนะเนี่ย นั่นไง พ่อหลับอยู่ในห้อง งั้นเราก็ใช้เวลานี้เนี่ยแหละในการปั่นจักรยานไปที่สวนสาธารณะ ดีนะที่มันอยู่ใกล้บ้านเราอะจะได้ไม่ต้องปั่นจักรยานไปไกล โอ้โห ทำไมบรรยากาศตอนกลางคืนมันวังเวงจัง ทำไมไม่มีรถขับผ่านเลยนะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราจะได้คุยโทรศัพท์แบบมีความสุข ไม่ต้องมีเสียงรบกวน โอ้โห มืดมากเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะแฟนจะไม่ลงทุนปั่นจักรยานไปที่สวนสาธารณะตอนดึกๆแบบนี้หรอก ไม่เคยใช้ด้วยเรา ต้องกดตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง มีปุ่มให้กดเบอร์แล้วก็หยอดเหรียญ ง่ายแบบนี้นี่เอง หยอดเหรียญแค่นี้ก็กดโทรได้เลย ง่ายมาก เอ๊ะแฟนจะรับหรือเปล่านะ ถ้าเป็นเบอร์แปลก เฮ้ย นี่มันเสียงใครเนี่ย ไม่ใช่เสียงแฟนเราอะเราน่าจะกดโทรเบอร์ผิดหรือเปล่า จะเป็นไปได้ไงเบอร์ก็ถูกนี่ ทำไมมีสัญญาณแทรกด้วย ลองกดโทรใหม่อีกรอบนึงดีกว่า สวัสดีครับ นี่ใครครับ ในที่สุดก็ติดแล้ว เออพอสนี่น้ำฝนเองนะ ใช้โทรศัพท์ที่ตู้มากดโทรน่ะ พอดีว่าโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร เลยโทรผ่านตู้เอา น้ำฝนได้คุยกับแฟนเธอนานมาก จนไม่รู้ว่ามีบางอย่างกำลังเดินเข้ามา โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วด้วย
มาทำอะไรตอนดึกๆดื่นๆเนี่ยหนู ไม่รู้เหรอว่าไอ้ตู้โทรศัพท์ผีสิงมันหลอนแล้วก็น่ากลัวขนาดไหน ไม่กลัวผีหลอกหรือไงหนู รีบกลับบ้านไปเถอะนา
อะไรของลุงเนี่ยตกใจหมดเลย ทำไมมายืนอะไรอยู่ด้านหลังหนูแบบนี้เนี่ย แล้วก็หลบด้วยนะคะ หนูจะกลับบ้านแล้ว อะไรของลุงนี่เนี่ย หรือว่าจะจิตไม่ปกตินะ ดูสิมองเราแปลกๆด้วย เฮ้ยผีหลอกอะไรกันล่ะ ผีจะมาหลอกอะไรมีแต่ลุงเนี่ยแหละมาหลอก น่ากลัวกว่าผีอีกนะเนี่ย เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เจอแต่คนแปลกๆ เออ นี่น้ำฝน เมื่อวานที่เธอใช้ตู้โทรศัพท์โทรหาเราอะไอ้บอยมาเล่าให้เราฟังด้วยนะ ว่าไอ้ตู้โทรศัพท์นั่นน่ะ เคยมีคนเสียชีวิต อะไรนะ คนเสียชีวิตอย่างนั้นเหรอ
จริงๆนะน้ำฝน พี่สาวฉันน่ะเล่าให้ฟังอีกที ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะมีหญิงสาวถูกฆาตกรรมตรงตู้โทรศัพท์นั่นน่ะ แล้วก็ผีนี่เฮี้ยนมากๆที่เธอเอาความกล้ามาจากไหนเนี่ยไม่กลัวผีเลยหรือไงตอนกลางวันยังไม่อยากมีใครไปนั่งตรงนั้นเลยนะตอนคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีใครสักคนนะไม่กลัวผีหรือไงเนี่ย
ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะไม่ต้องคิดมากหรอกนะเธอ ไอ้บอยมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ จะไม่ให้คิดมากได้ยังไง ก็โทรศัพท์เรายังพังอยู่ เราเลยต้องไปใช้ตู้โทรศัพท์ตรงนั้นไง เฮ้ย หวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราแล้วกันนะ ฉันรู้สึกว่าแอบกังวลนิดหน่อย เพราะว่าโทรศัพท์ฉันยังพังอยู่ ถ้าจะโทรหาแฟนก็ต้องไปใช้ตู้โทรศัพท์ตรงนั้นอยู่ดี คืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่ฉันจะต้องไปที่ตู้โทรศัพท์นั้นเพื่อโทรหาแฟน วันนี้พ่อไม่อยู่บ้านด้วย เราจะได้ใช้เวลาให้มากในการโทรหาแฟนนานๆเลย แต่จะว่าไป พอนึกถึงเรื่องที่ไอ้บอยเล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกหลอนยังไงก็ไม่รู้อะแถมคืนนี้ลมยังพัดแรงอีก นี่เหมือนฝนจะตกเลยนะเนี่ย แต่คงไม่มีอะไรหรอก ถ้ามีเราคงเจอตั้งแต่วันแรกแล้วสิ เฮ้ยคิดไปเองทั้งนั้นแหละ ทำไมวันนี้มันดูมืดกว่าเดิมเนี่ย รถก็ไม่มีขับเหมือนเดิม แถมบรรยากาศรอบตัวยังน่ากลัวอีกอะเฮ้ยอย่าคิดฟุ้งซ่าน รีบโทรแล้วก็รีบกลับบ้าน ดูสิเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะ เงียบเหลือเกิน วังเวงอีกต่างหาก นึกถึงคำที่ลุงคนนั้นพูดเลยว่าผีน่ากลัว ผีเฮี้ยน เฮ้ย คิดอะไรไร้สาระ นี่เราอยู่หน้าตู้โทรศัพท์แล้วนะ รีบไปโทรหาแฟนดีกว่า ป่านนี้แฟนเราคงคิดถึงมากแล้ว กดโทรไปเลย น้ำฝนได้โทรหาแฟนเพลินจนลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเลย ว่ามีคนเล่าเรื่องผีที่ตู้โทรศัพท์ให้ฟัง โดยที่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบข้างตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอได้แต่โทรศัพท์หาแฟนคุยกับแฟนอย่างสบายใจ ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ย จะเป็นลุงคนนั้นอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยเบื่อจริงๆ จะมาอะไรกับเรานักหนาเนี่ย เออเธอนั้นแค่นี้ก่อนนะ เราจะกลับบ้านแล้ว ลุงคะ มีอะไรอีกเหรอคะลุง เฮ้ยเบื่อจริงๆ